ยังพอมีลุ้นกันอยู่แล้ว ตัวทีมชาติไทยของโรงเรียนกีฬากรุงเทพครับสวยเลยครับตรงนี้ เข้ามาตรงกลางแล้วจะไป จะพลิกเล่นไม่ผ่านครับโดนอ่านไปแล้วหยอดมาตรงนี้สุพรรณข้างหน้ามีพื้นที่ด้วย เลี้ยงจี้เข้ากรอบแล้วจบตรงนี้เรียบร้อยเลยครับสุพรรณบุรี เอฟซี ออกนำครับ โอ้โห ใช้โอกาสไม่เปลืองครับวันนี้สุพรรณบุรีครับ อิทธิมนต์ทิพย์แน่ครับโอ้โหดูท่าดีใจครับ จงอางพยองเดชครับ อิทธิมนต์ครับวันนี้ ชมภาพช้ากันเลยครับจังหวะ อุ้ยโยนตรงนี้ไม่ล้ำหน้านะครับ แล้วใช้ศีรษะแต่งบอลครับ มองหาพื้นที่ว่างตรงนี้ครับ แล้วจิ้มบอลผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับอิทธิมนต์ครับ ชมตรงนี้โอ้โห เด็ดขาดจริงๆครับวันนี้ครับสุพรรณบุรี อิทธิมนต์ครับ ชมกันอีกจังหวะนึงครับตามมาเอาบอลลงตรงนี้ไกลตัวเกินไปครับ แล้วจะหนึ่งสองตรงนี้แล้วหลุดมาตรงนี้สุพรรณบุรียิงติดเซฟตามมาตะคุบได้ครับ เนี่ยชมภาพช้าจังหวะได้ หลุดขึ้นมาเมื่อสักครู่ครับมันเป็นจังหวะเสียบอลหน้ากรอบเขตโทษแล้วได้ยิงเต็มๆตรงนี้ครับ ยังติดเซฟผู้รักษาประตูแล้วยังตามมาตะคุบได้แล้ว ตรงนี้ แล้วเสียบอลตรงกลางแล้วครับ แล้วอิทธิมนอิทธิมนมีพื้นที่ลองยิงโอ้ย super save เลยครับ โอ้โหงานชุกจริงๆครับผู้รักษาประตูครับ ชมภาพช้ากันเลยครับจังหวะไปเสียบอลตรงกลางของโรงเรียนกรุงเทพครับแล้วจ่ายง่ายๆมาอิทธิมนโอ้โหไม่มีใครเข้าประกบแล้วตรงนั้นมีพื้นที่มีเวลาแล้วได้ตัดสินใจยิงจากนอกกรอบตรงนี้บอลยังติด นัชชน เปิดเข้ามาตรงนี้ขวาติดมือแล้วบอล เข้าประตูไปเลยครับโอ้โห สองประตูต่อศูนย์เลยครับที่สุพรรณบุรี เอฟซี ออกนำครับ โอ้ต้องชมภาพช้าเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับตรงนั้นครับ กล้องจับมาเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ดูภาพช้าจังหวะ โอ้โหไปจังหวะจับบอลแล้วหลุดมือบอลมันไหลเข้ากรอบไปเลยครับ นี่ครับชมภาพช้าตรงนี้ครับ มองแล้วครับ แล้วตัดสินใจเปิดเข้ามาเลยครับ ผู้รักษาประตูคว้าและบอล คว้าและบอลหลุดมือไปชนเสาเข้าเลยครับ โอ้โหบอลเจ้ากรรมมันไปชนเสาแล้วกระดอนเข้าประตูเลยครับ แล้วเปิดเข้ามาแบบนี้โดนเคลียร์ทิ้งออกมา แล้วผู้ตัดสินก็ให้สัญญาณเป่า จบในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ โรงเรียนกีฬากรุงเทพตามหลังสุพรรณบุรี เอฟ ซี อยู่ ศูนย์ประตูต่อสองครับ แล้วเล่นสั้นตรงนี้ไม่แม่นด้วยครับแล้วลองยิงไกลตรงนี้ ยังตามกลับมาตำแหน่งทันเลยครับผู้รักษาประตูครับ ลักไก่ยิงไกลเลยครับทางด้านสุพรรณบุรีครับ ตรงนี้ถึงด้วยครับสุพรรณเคลียร์มา แล้วโดนเสียบล้มตรงนี้ ผู้ตัดสิน ขอเช็ค วี เอ อาร์ เลยครับ คนที่เจ็บอยู่แล้วสัญญาณภาพมาแล้วครับ จังหวะตรงนี้นี่คือปั๊มกันออกมาได้ครับแล้วบอลเนี่ยมันไป เข้ากระเด็นไปเข้ากรอบอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ แล้วจุดเกิดเหตุมันคือตรงนี้แหละครับ แล้วอือหือ วี เอ อาร์ ค่อนข้างชัดนะครับ อยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับว่า จะพิจารณาว่ายังไงครับตรงนี้ มุมนี้ วี อาร์ นี่ชัดเจนเลยครับนี่ครับดูกันอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะ เตะสกัดตรงนี้เนี่ยมันบอลมันยังฉลับไปในกรอบนะครับ ทำให้ สุพรรณเนี่ยตัวเติมมาตรงนี้ครับ โดนเสียบ จากตรงนี้แหละครับ เป็นเบอร์สี่แล้วครับของโรงเรียนกรุงเทพครับ กมลสิทธิ์แล้วที่เสียเมื่อสักครู่แล้ว ผู้ตัดสินให้สัญญาณเป็นจุดโทษครับ ใบอะไรครับ เป็นใบเหลืองนะครับ ให้สัญญาณแล้วผู้ตัดสิน สุกิจ ตั้งสมาธิครับ สุกิจ ยองเข้ามาแล้วซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ สามประตูต่อศูนย์ที่สุพรรณบุรี เอฟ ซี ออกนำจังหวะยิงนี่โดนปัดเหมือนกันนะครับแต่บอลแรงเลยครับ เข้าไปตรงตะข่ายครับชมภาพช้าจังหวะ จุดโทษเมื่อสักครู่ครับ วิ่งมายิงนี่ผู้รักษาประตูเดาถูกทางด้วยนะครับแต่ด้วยความที่บอลมันแรงเลยครับปัดไม่ออกครับ วิ่งมาซัดนี่ครับโดนปัดเล็กน้อยครับมันบอลมันแรงครับไม่ออกครับ สามประตูต่อศูนย์แล้วครับที่ ด้านนัทชนเลยครับเรียกฟาวล์ให้กับสุพรรณบุรีได้ครับ แล้วบอลตกพื้นใช้ศีรษะแต่งตรงนี้ ไม่ดีเท่าไหร่ครับ แต่ยังได้อยู่ครับสุพรรณ บอลยังยิงมาแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห สุดสวยเลยครับลูกนี้ของอิทธิมนต์ครับโอ้โห สองลูกไปแล้วครับ ลุ้นแฮตทริกแล้วครับอิทธิมนต์ครับ นี่โอ้โห รู้มุมกล้องด้วยครับอิทธิมนต์ ชมภาพช้าตรงนี้ครับจังหวะ เคลียร์กันไม่ดีของโรงเรียนกลางเทพเลยครับ บอลมาเข้าทางอิทธิมนต์ทิพย์เน่แล้วแล้วโอ้โห
ครับผู้ประตูที่สี่ครับให้กับสโมสรสุพรรณบุรี เอฟซีครับผู้เล่นหมายเลขสิบสี่อิทธิมนต์ทิพย์เนตร
นี่ครับบอล เคลียร์กันไม่ขาดแล้วครับ แล้วบอลมันเข้าทางอิทธิมนต์แหละครับ ซัดตรงนี้นี่บอลหูยค่อยๆข้ามมือผู้รักษาประตูและเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ นี่ครับดูหูย สุดสวยเลยครับของอิทธิมนต์ครับลูกนี้ครับ อิทธิมนต์ทิพย์เนตรครับ ช้าจังหวะซัดตรงนี้ของอิทธิมนต์ครับหูยสุดสวยจริงๆครับ แล้วตรงนี้ต้องเคลียร์มาก่อนครับ โอ้โหสุพรรณบุรีได้ลุ้นตรงนี้อีกแล้วครับ อิทธิมนต์อิทธิมนต์ไหลตรงนี้ ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห สุพรรณบุรีวันนี้ดุจริงๆครับ
ครับน้องนักกีฬาครับคูลิ่งเบรกครับสองนาทีครับ
ภูทันเนศครับ อิทธิมนต์นี่ใจกว้างมากๆเลยนะครับไหลมาให้ ภูทะเนศครับดูภาพช้าครับจังหวะ นี่ครับอิทธิมนต์ครับ พลิกมานี่เจ้าตัวมีช่องกันครับก่อนที่จะโยกแล้วไหลต่อมาให้ ภูทะเนศยิงตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ
ครับผู้ทำประตูที่ห้าครับให้กับสโมสรสุพรรณบุรี เอฟซีครับผู้เล่นหมายเลขเก้าภูทะเนศสมจิต
โอ้โหยิงเสียบ เสาเข้าไปเลยครับ นี่แหละครับ ตานี่มองผู้สาวตูเลยครับก่อนที่จะซัดเสียบเสาไกลเข้าไปเลยครับ แล้วครับ ทิ้งมาพื้นที่ว่างตรงนี้ได้ด้วยเอาบอล ตวัดยิงตรงนี้ชนเสาครับ แล้วยังเคลียร์ออกมาได้ครับหูย ชมภาพช้าจังหวะ ยกมานี่เหมือนจะล้นแล้วแต่ผู้รักษาประตูออกมาแล้ว คว้าบอลไม่ได้แล้วครับ แล้ว ตวัดยิงนี่บอลไปชนเสาแล้วครับของสุพรรณบุรีครับ หูแล้ว ข้างบนนี่เพื่อนว่างแล้วครับเห็นไหมแทงช่องนั้นตัดแบ็กมาอิทธิพลยิงแฮตทริกครับโอ้โห
ครับสโมสรสุพรรณบุรีเอฟซีครับเปลี่ยนผู้เล่นหมายเลขสิบสามณชนนท์ลักษรออกผู้เล่นหมายเลขแปดอิทธิฤทธิ์ฤทธิ์ศรีเข้าเล่นแทนครับ
โอ้ไม่ใช่อิทธิมนต์นะครับขออภัยครับ เป็นทางด้านธีรศักดิ์ครับ นี่ชมภาพช้าจังหวะ เบียดแย่งมาแล้วโอ้โหเลี้ยงลายดีมากครับ ธีรศักดิ์อุบลเลิศครับ ก่อนที่จะหลุดเดี่ยวเข้ามายิงตรงนี้แหละครับ นี่ชมภาพช้าจากมุมนี้ครับ หลุดไปแบบมีพื้นที่เลยครับ ได้เรื่องมุมยิงแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ ยิ้มได้เลยครับ ตรงกลางตรงนี้ โดนแท็กสองคนผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรด้วยแล้วตรงนี้หลุดมา จอจออิทธิมนเรียบร้อยเลยครับรอบนี้ไม่ผิดแล้วครับ แฮตทริกฮีโร่ครับ อิทธิมนครับทำได้ครับวันนี้ครับสามประตูหนึ่งแอสซิสต์ของเขาครับ อิทธิมนทิพย์เน่ครับ ชมภาพช้ากันเลยครับจังหวะข้ามหลอกตรงนี้โอ้โห
ครับสโมสรสุพรรณบุรีเอฟซีครับขอเปลี่ยนสองผู้เล่นครับหมายเลขสิบสี่ออกยี่สิบสองเข้ายี่สิบเจ็ดออกสองเข้าครับ
บอลมันมาถึงเขาเลยครับอิทธิมนก่อนที่เจ้าตัวจะใจเย็นด้วยครับ หลบมาหนึ่งคนก่อนจะซัดเสาแรกตรงนั้นเลยครับ
หมายเลขสิบสี่ครับอิทธิพลทิพย์เนตรออกหมายเลขยี่สิบสองพลวัฒน์พิเวศเข้าผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเจ็ด
นี่ครับ จังหวะในกรอบเจ้าตัวใจเย็นด้วยครับ
นิรพัฒน์ธนงเลิศออกผู้เล่นหมายเลขสองธนากรคงสุขครับ
ก่อนที่จะซัดเต็มๆตรงนี้ครับ อิทธิมนทิพย์เน่ครับ นี่แล้วหูวิล็อกหลบมาแล้วจ่อๆงั้นผู้รักษาประตูก็ไม่ไหวเลยครับ แฮตทริกฮีโร่ครับ สามประตูหนึ่งแอสซิสต์ครับอิทธิมนทิพย์เนตรไม่แม่นครับเคลียร์ทิ้งออกมามีสนับแข้งหลุดด้วยครับ จังหวะตรงนี้ยังไล่บี้อยู่ ไหลเข้ามา แล้วไม่มีทดเลยครับวันนี้
คุณผู้จัดการทีมขอบคุณหัวหน้าผู้ฝึกสอนขอบคุณสตาฟโค้ชครับขอบคุณนักกีฬาและขอบคุณ
เป็นแฮตทริกฮีโร่ของ อิทธิมนทิพย์เนตรครับ
ผู้ปกครองนะครับ.